วิวนี่ผมต้องใช้ อันเนี้ยโคตรเยอะ และประเด็นคือมันเยอะโคตรๆมันทำไมเสียงแต่ประเด็นคือ
มัน มันคือศิลปะ
ผู้ช่วย
มันคือศิลปะ
เออมันหาใหม่ได้ตลอดแหละ
อะไร อะไร
หาใหม่ได้
มีอะไรเหรอ
ก็บอกว่าเป็นศิลปะใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมันก็หายไปแล้วนะเนี่ย
ทำไม ไหนมียัง
มันอยู่กับเรามานานมากแล้วใช่ไหม
ไม่มันมันเป็นกันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
น่าเศร้านะแต่ว่าผมต้องทำมาจริงๆ เพื่อใช้ในการวิจัยนะ <laughs> วิจัยวิจัยว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า การล้าง enchant เนี่ย มันจะทำได้นะผม ผมผมว่ามันน่าจะทำได้แล้วมั้ง แต่มันก็ได้ตี enchant ด้วย บ้านเราเรียกว่าบ้านช่างการตีบ้าแล้วว่า ผู้ช่วยผมจะทำให้นู่นแล้ว อ้าว อ๋อผู้ช่วยผมทำมันได้แล้ว
ทำอะไร
anvil แต่ผมต้องเสียเหล็กทั้งหมดเลยนะ
อ่า
ก็เรียกว่าผม
โอ้ my god
เสียประมาณประมาณ สามสิบล้านอะ แต่รู้ไหม I don't care ข้าไม่สน เออเออเออเชิญเลยพี่ระวังท้องผูกด้วยแหละไม่ได้เข้าน้ำนานอ่ะ ผลเสียต่อของตัวเองนะ มันล้างยังไงวะ
ตดแตกแม่มาตดเฉยๆล้างตูดล้างตูด
ผมว่าผมทำอะไร อะไรสักอย่างผิดแฮะ มันรู้การล้างไอ้นี่เปล่า
คุณผมล้างตูดผมล้างตูด พี่ล้างตูดด้วยนะเว้ย
ประเด็นคือผมไม่รู้ไงว่าไอ้พวกสมุดพวกนี้มันจะล้างยังไง อืมมามาไม่อ่ำ
คุณไปไหนคุณจะทำอะไร
ผมอยากเอาไอ enchant นี่ออกมาเลยแต่ผมไม่รู้ enchant เอาออกไงดีประเด็น
มาผมทำเป็นเด้อ
ทำเป็นช่วยบอกผมหน่อย
มาจ้า มา
ท่านช่วยบอกข้าหน่อย พอดีผมไม่รู้ และไม่รู้อย่างยิ่งเลยว่ามันทำยังไง
มา
เอออันนี่คืออะไรอ่ะ สมุดเขียนธรรมดาธรรมดานะอย่าไปสนใจเลย อืม
คุณ
หรือว่าผม
รู้ไหมว่าไม่มีใคร
ไปจำอะไรผิดวะเพราะว่ามันล้างได้ช่างมาแล้วกันนะ
หรอก ว่าอยาก
เรียกว่าเรามี enchant นี่ผู้ช่วยมี enchant อยู่ใช่ไหมอ่ะ
อินชาลินโจเลยอ่ะ
สมุด enchant อ่ะ
นี่
ไหนขอหน่อยขอหน่อย เยอะมากผมหน่อยพอดีพอดีผมต้องการ เก็บของไปหน่อยนะ
ออนกากไว้แล้วกันเดี๋ยวออนทีบ
เอ้ยบางทีอากาศอันนี้คุณจะเห็นอาจจะเทพก็ได้นะรู้ไหมมันอาจจะเป็น
ไม่ ผมก็ไม่รู้อ่ะ
ติดไฟก็ได้รู้ไหม
โยนโยนไปนะได้ได้
แล้วใครไม่สั่งสอนมันโยงลงซอกวะ คนมันจะเอื้อมถึงเหรอ
เดี๋ยวหมามันกิน
อยากรู้ว่ามัน enchant อะไรดิ คือ ผมไม่รู้มันเป็น enchant อะไร
ถอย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 เว้ย
ไม่ใช่แฮะ ไม่ใช่อันนี้อ่ะ
โอ้ยอย่า
enchant ก่อ
กวน มมามามาหมูเด้งเด้ง
เอ้ยจริงด้วย enchant เกาะ
โอ้ผมเอชาร์ไอ้หนูได้หมวก แต่มันใช้ได้ครั้งเดียวใช่ไหม
ใช่คุณ enchant ดิ ชาร์จก่อชาร์จก่อมีก่อไหม
ผมไม่อยากดูอ่ะ
เปลืองไปเลย เกาะมีก็มีก็ต้องใช
มันไม่ได้กล่องคือหมวก
้
เอาทองยังใช้ได้ไหมทองกับเหล็กอันไหนแข็งแรงกว่า
เหล็กครับพี่อยากใช้ทองก็ผมจะตบกระบาลพี่หนึ่งครั้งแล้วบอกว่าใช้ไปทำไม
ไม่ได้ มันไม่มีเหล็กพอ
ขุดเหล็ก
เมื่อกี้ผม
ดูดขุดมัน
ไม่ไม่เมื่อกี้ผมทำเหล็กหล่นอยู่ตรงนี้แล้วผมเก็บแล้วมันไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ในตัวผมไง
เอามา
เอาไปสามก้อนอ่ะ
ไม่ไร
<laughs> สามก้อนนั่นน่ะนั่นแหละสามก้อนสุดท้ายผมนะ จนแล้วฮะจนแล้วจะแล้ว
ไม่เป็นไรมีเหล็กอีกห้าก้อนเขา
ไปหาเมสซี่ยังคุ้มกว่าอีกนะเอเมสซี่ขายนี่ เอเอพีซีอ่ะ
เขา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 
เออเผาเด็กอยู่ใช่ไหมอ่ะงั้นก็ขอให้เผาให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ
Yes sir
พอดีผมอยากรู้ว่า enchant ก่อ
เหล็กที่เหลือเดี๋ยวเอาใหม่
แสดงว่ามันต้องไม่ใช่ก่อธรรมดาสิ
สกิเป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 
มันไม่แน่มันอาจจะเป็น enchant รองเท้าก็ได้นะแต่ enchant รองเท้านี่มันมันใช้ช่อรองเท้านี่
จ้า
อืม ไม่แน่ไม่แน่
แซ่บ
แต่ที่โลกคือ enchant มันสามารถชาร์จรวมได้นะประเด็น เออผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าผม
อูอีอาอูอีอา แมวแมวแมว